ไก่จังสวัสดีจ้าพี่น้องมันจนเสิ้อผ้ามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกโอซ้ามหักไงเลยพี่น้องนะก่อนไปกินจริงก,ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพัสแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะคะะเนะจเังเลยขอบคุณหลายๆเดลอจ้าไปกินกันเลยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องมามีแคบหมู โอ้นะ่แคบหมูชามใหญ่ๆได้ทอดเองใหม่ๆกรอบๆเลยแต่อันนี้ก็ใส่กระเทียมเจียวลายๆแล้วก็มีผักกาดหอมนะจ๊ะมะแซบ่แซบๆน้ำกันเลยพี่น้องมาเนี่ยลูกชิ้นเต็มถ้วยเลยโอ้โหอสุดยอดเปรี้ยวหวานเลยอืมกินลูกชิ้นกันเ้ยพี่น้องอื

พักนี่กรอบมากนี่เราเล็กอือหือ mình <coughs> xây <coughs> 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 Thấy em thọ đen Mùa chín Mùa chín nhang lái nè Mùa có mình. แซ่บเลยพี่นองเอ๋ยเศกกระเทียมเจียวหลายๆแล้วก็พริกผัดน้ำมันสุดยอดผักกรอบ Ух ตัวงอกสดๆแซ่บอิ่มหลือค่ะ ก,ก๋าเทียมเจียวหอมอมากก๋าเทียมเจียวไม่ไหมใช่ไหม mm -hmm. อ้า้จ้าแซบๆมนนบหมดีลยแซบคนติดค้างติดหนอกกินมะสุภาพกับออทษขอขอไพเดอจ้ะ กินลูกชิ้นโอ้โหลูกชิ้นเยอะมากคุอนะร้อยองโล่งองเลงนี่พี่น้อง หมูซื้อมาทอดเองกรอบสุดยอดเลยกินกับปวกเตี๋ยวในสุดยอดอ่ะผักอันนี้ก็กรอบกรบผักกาดหอม,อม โหลูกชิ้นเป็นยี่สิบพี่น้องโอ้โหอิ่มเลยพี่น้องพริกเผาพริกพัดแดงเต็มเลยไปเดอวค้าสำหรับคลิปกิน กินอ <icana>, ่ะก็เตียวเส้นเล็กน้ำตกหมูลูกชิ้นหมูนะจ๊ะกินกับแคบหมูกับกอผักกาดหอมสุดยอดเลยกรอบแกอบแซ่บเลยกระเทียมเจียวหอมหอมกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินพาสแซ่บหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะนะจังใดขอคุดหลายๆนอจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ